เข้าสู่ช่วง Perspective นะครับช่วงที่จะนำมาประเด็นร้อนและก็ประเด็นที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้ได้รับฟังกัน วันนี้พบกับอาจารย์ศิโรตม์นะครับหัวข้อในวันนี้ก็คือหัวข้อของเรื่องการบินไทยเนี่ยนะครับที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
ครับ
อาจารย์ศิโรตม์สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
การบินไทยของเราที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของว่าประสบปัญหาภาวะขาดทุนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามรัฐบาลยืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้การบินไทยล้มละลายอย่างแน่นอน
ครับ ครับ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าข่าวเรื่องการล้มละลายของการบินไทยเนี่ย
ครับ
โอเค แน่นอนว่ารัฐบาลอาจจะบอกว่ายังไม่ล้มละลายแต่เมื่อไปไล่ดูการผลประกอบการของการบินไทย
ฮะ
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องลึกลับอะไรนะครับ ดูงบการเงินดูงบทางบัญชีเนี่ยจะเห็นว่าการขาดทุนหรือการบริหารงานของการบินไทยเนี่ย เลวร้ายแล้วก็มีปัญหาจนน่าวิตกจริง
คืออาจารย์ศิโรตม์ไปค้นหาข้อมูลมาแล้วนะฮะเนี่ยมีเป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์
ๆใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวลองดูตัวเลข
ครับ
คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ผมมีตัวเลขหลายตัวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองเอาค่อยๆเอาขึ้นมาทีละตัว2ตัวก็ได้ เพื่อเห็นภาพความหนักหน่วงของปัญหาการบินไทย โดยภาพรวมแล้วการบินไทยเกิดภาวะแบบนี้ฮะ การบินไทยเนี่ยในช่วง 4 ปีเนี่ยนะครับหนี้เพิ่มขึ้น 50,000 ล้านบาท
เพิ่มขึ้น 50,000 ล้านแต่ว่ามัน
50,000ล้านบาทในรอบ 4ปี
คือการบินไทยก็ขาดทุนมาค่อนข้างอย่าต่อเนื่องเขาก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีการปรับโครงสร้างอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะทำกำไรเพิ่มแล้วทำไมมันขาดทุนนะฮะ
ครับแต่ว่าถ้าดูการขาดทุนเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยมันขาดทุนอย่างรุนแรงจริงคือ 4 ปีขาดทุน 50,000 ล้านเนี่ยคือเฉลี่ยปีละ 12,000 ล้านซึ่งถือว่าเยอะเยอะมากนะครับ
อืมฮะ
ลองดูงบการเงินของการบินไทยนะครับในช่วงปี 54 เนี่ยนะเอกวรัญยูลองดูปี 54 เนี่ยหนี้สินรวมของการบินไทยเนี่ยนะครับอยู่ที่
200,000นะฮะ
210,000 ล้านบาท นะครับ ปี 55 เนี่ยนะครับ อยู่ที่ 200,000 ดูข้างล่างนะดู 254 25 256 257 นะครับปี
ครับ
2555 เนี่ยหนี้สินรวมอยู่ที่ 234,000 ล้านบาทจาก 54 ถึง 55 เนี่ยเพิ่มขึ้น
หมื่น
25,000 ล้านบาท
ครับ
ใน 1 ปีนะครับพอมา 55 ถึง 56 นะครับจาก 203,000 เพิ่มเป็น 250,000 เพิ่มอีก 15,000 ล้านบาท
15,000 ล้าน
นะครับแล้วจาก 56 ถึง 57 เนี่ย57 นับถึงแค่ 9 เดือนแรกนะครับยังไม่รวม 3 เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอีก 12,000 ล้านบาทเป็น 260,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเฉพาะหนี้สินเนี่ยจากปี 254 ถึง 257 ใน 3 ปีเศษๆนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ
คือเทรนด์นี้ขึ้นอย่างเดียวเลยนะ
คือหนี้สินนี้เป็นขาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับหนี้สินเนี่ยจาก2เพิ่มขึ้นจาก 210,000 ล้านเป็น 260,000 ล้านคือประมาณ
ครับ
50,000 ล้านบาทภายในเวลาไม่ถึง 4 ปี
แล้วมันสวนทางกับรายได้รวมด้วยนะฮะรายได้รวมของปี56นั้นมันลดต่ำลงกับปี55นะอาจารย์
รุนแรงมาก ใช่ครับ อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้นมาอีกเหมือนกัน เพราะว่าในปี 54 เนี่ยรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 190,000 ล้านนะครับปี 55 เนี่ยรายได้รวมอยู่ที่ 200,000 โอเค เพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นปีที่ดีกว่าปกติ แต่เดี๋ยวมันมีรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นในปีนั้นนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้น5 54 56 เนี่ยรายได้รวมก็เริ่มลดลงมา ปี 57 รายได้รวมลดลงไป ลดต่ำกว่าปี 54 ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นรายได้ของการบินไทยเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงแสดงถึงปัญหาเรื่องการบริหารที่มีปัญหาและคือคุณมีในด้านหนึ่งคุณมีหนี้สินเพิ่มขึ้น
ครับ
กิจการไหนที่มีหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่องเนี่ยแสดงว่าคุณมีปัญหาเรื่องบริหารต้นทุนมีปัญหาเรื่องการขายของมีปัญหา
ครับ
จิปาถะนะครับรายได้รวมก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับดูกำไรสุทธิของการบินไทยดีกว่านะครับในปี
ครับ
2554 เนี่ยกำไรสุทธิของการบินไทยเนี่ยคือผมเอามาแค่ 4 ปีหลังนะครับจริงๆมันมีปัญหามากกว่านี้อีกนะครับแต่ดูกำไรสุทธิของการบินไทยใน
ครับ
4 ปีหลังเนี่ยฮะ ปี 254 เนี่ยกำไรสุทธิของการบินไทยคือ ลบ 10,000 ล้านบาท ลบ 10,000 ล้านบาทนะฮะ ก็ลองคิดดูเองว่าบริหารงานกันยังไงนะครับ
ลบหมื่นล้านเลยนะเนี่ย
ครับ ปี
ปี55นี่กำไรเนี่ยฮะ
55กำไรปี55เนี่ยสังเกตว่าเป็นปีที่ผลการดำเนินการดี
เอ้ยมันดี ฮะ
นะครับมีกำไรแล้วก็รายได้รวมก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็นปีที่มีความพิเศษปี55เนี่ยกำไร
ครับ
6,000 ล้านบาทนะครับปี56กลับมาขาดทุน
มันน่าจะดีขึ้นทำไมมันกลับมาขาดทุนเนี่ยฮะ
มันกลับมาขาดทุน 12,000 ล้านบาท
แล้วมันหนักกว่าเดิมด้วยนะอาจารย์
ครับ แล้วพอมาปี57เนี่ยเฉพาะ9เดือนแรกเนี่ยขาดทุนไปอีก 9,000 ล้านบาท
คือเดือนละพันกว่าล้านเนี่ยนะฮะ
ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นไปดูแบบนี้ก็เริ่มเห็นปัญหามากขึ้นเอ๊ะมันต้องมีอะไรที่มันประหลาดในการบินไทยลองคือการบินไทยเนี่ยเป็นบริษัทซึ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ลองดูมูลค่าของการบินไทยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะพบว่ามันค่อยๆลดลงนะครับจากปี54เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
43,000 ล้านบาทเนี่ย นะครับโอเคปี55ดีขึ้นมาเป็น 48,000 แต่ลองดูปี56ฮะ
48,000 นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
จาก 43,000 ในปี54มาถึงปี56อยู่ที่ 30,000 ล้านบาท
ฮะ
หายไป 13,000 ล้านบาท ปี57ก็เกิดปัญหาอีกเหมือนกันนะครับเพราะนั้นนี่คือปัญหาใหญ่ของการบินไทยที่เกิดขึ้นนะครับถ้าดูตัวเลขอื่นๆก็จะเห็นปัญหาอีกเยอะแยะเลยนะครับ ดูกำไรต่อหุ้นของการบินไทยเนี่ยก็ขาดทุนอย่างต่อเนื่องทุกๆปีนะครับอันนี้คือรายได้รวมของการบินไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพอดูเป็นกราฟก็จะเห็นภาพแบบที่เราคุยเมื่อกี้ชัดเจนมากขึ้น
ครับ
2011 นะครับรายได้อยู่ที่ระดับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ2012
เกือบนะฮะ
เพิ่มขึ้น 2013 เริ่มลดลงนิดๆ2014 ดิ่งเหว
ดิ่ง
นะครับนี่ก็คือสภาพที่เกิดขึ้นทีนี้ฝั่งการบินไทยเองเนี่ยก็พยายามจะบอกว่ามันมีปัญหาหลายอย่างอย่างเช่นปัญหาเรื่องการแข่งขันนะครับปัญหาเรื่อง
ครับ
การที่มันมีคู่แข่งมีพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปที่ปัญหาแบบนี้ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันแปลว่ามันจะต้องเกิดกับอุตสาหกรรมการบินทั้งหมดเช่นถ้ามีการแข่งขันที่หนักหน่วงขึ้นนักท่องเที่ยวเดินทางน้อยลงเนี่ยมันต้องเกิดกับอุตสาหกรรมการบินทั้งหมดแต่ว่าพอไปดูตัวเลขแล้วเนี่ยปรากฏว่าการบินไทยเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ในช่วงที่การบินไทยขาดทุนในปีที่แล้ว 12,000 ล้านบาทเนี่ย นกแอร์กับแอร์เอเชียกำไร พันล้านบาทเฉลี่ยแล้วพันล้านบาทนะครับ
อ๋อ
แอร์เอเชียก็กำไรพันล้านบาทเพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าเป็นปัญหาที่นักเดินทางนักท่องเที่ยวเดินทางน้อยลงเนี่ย นกแอร์กับแอร์เอเชียก็น่าจะเกิดปัญหา
ก็ควรที่จะขาดทุนด้วย
ปรากฏว่าในเวลาที่การบินไทยบอกว่าตัวเองขาดทุนเพราะอุตสาหกรรมการบินไม่ดีอะไรก็ตามแต่เนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้ขาดทุนด้วยเพราะฉะนั้นจะอ้างเรื่องอุตสาหกรรมการบินโดยรวมตกต่ำเรื่องนักท่องเที่ยวตกต่ำเนี่ย
อืม
ก็ไม่ค่อยเป็นเหตุผลเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือปัญหาว่าความหนักหน่วงของปัญหาการบินไทยมันมากกว่าที่เราคิด
เอ้ยเขาอ้างได้ไหมฮะว่านกแอร์กับแอร์เอเชียเป็นทางด้านของสายการบินที่เหมือนกับ low cost airline แล้วก็สามารถทำกำไรได้แต่ว่าของการบินไทยนั้นเขายืนหยัดอยู่ในทางด้านของ พรีเมียมฮะ
อ้างได้ครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าการที่การบินไทยเลือกที่จะไม่ทำสายการบิน low cost แต่เลือกที่จะทำสายการบินราคาแพงแล้วไม่มีคนขึ้นเนี่ยก็เป็นปัญหาของการที่ผู้บริหารเลือกยุทธศาสตร์การบริหารสายการบินที่ผิดพลาดเองไม่ได้มีใครบอกว่าคุณห้ามแข่งขันกับ
ครับ
low cost แล้วอย่าลืมว่าทิศทางของโลกเนี่ยทิศทางของการบินในภูมิภาคเอเชียทั้งหมดเนี่ยมันเดินไปสู่ทิศทางที่สายการบิน low cost เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่การเกิดแอร์เอเชียหรือว่า
ฮะ
สายการบิน low cost อื่นๆในภูมิ่ภาคนี้เนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าสายการบิน
ตางๆอื่นๆ
low cost เนี่ยเป็นสายการบินซึ่งซื้อเครื่องบินขนาดใหญ่มากกว่าสายการบินอย่างการบินไทยมากกว่าสายการบินซึ่งไม่ใช่ low cost แล้วเพราะฉะนั้นทิศทางเนี่ยคือ
ครับ
low cost เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะรู้สึกว่า low cost มันไม่เท่เท่าการบินไทยอะไรก็ตามแต่ข้อเท็จจริงคือมันคือธุรกิจที่เติบโตเขาซื้อเครื่องบินมากขึ้นเขามีผลกำไรที่เติบโตอย่างต่อเนื่องมากขึ้น
ผู้โดยสารมากขึ้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่การบินไทยก็ต้องบริหารตัวเองให้ได้นะครับทีนี้พอไปดูบางคนอาจจะบอกว่าการบินไทยได้เกิดปัญหาเพราะว่าประเทศไทยมีความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงที่
ครับ
คุณสุเทพนะครับ รักประเทศไทยปฏิรูปประเทศไทยเป่านกหวีดปิดถนนอะไรวุ่นวายไปหมดแล้วก็นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เดินทางปรากฏว่าพอไปดูในปี
เรื่องของการเมืองเกี่ยวข้องไหมนะฮะ
2553เนี่ยก็มีการชุมนุมคนเสื้อแดงก็มีการปิดถนนเหมือนกันแต่ว่าผลที่เกิดกับการบินไทยก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับปีที่คุณสุเทพ
ปิดกรุงเทพ
ปิดกรุงเทพเพราะฉะนั้น ปัญหาเรื่องการเมืองอาจจะเกี่ยวแต่ว่ามันคงไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดที่ทำให้การบินไทยมีปัญหามากขนาดนี้มันในสุดในสิ่งที่เกิดขึ้นกับการบินไทยในการขาดทุน
ครับ ฮะ
50,000 ล้านบาทใน 4 ปีเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติต้องมีคนรับผิดชอบอาจจะต้องไปดูว่าผู้บริหารการบินไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือใครไล่ชื่อออกมาทีละคนทีละคนทีละคนเพราะว่าอย่าลืมว่าการบินไทยเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจ
ครับ
ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่ ของการบินไทยคือกระทรวงการคลังนะครับคลังถือหุ้นใหญ่ในการบินไทยอยู่ประมาณ
ครับ
51% เพราะฉะนั้นการที่การบินไทยขาดทุนอย่างต่อเนื่องเนี่ยเท่ากับ รัฐขาดทุนอย่างต่อเนื่องการที่รัฐขาดทุนอย่างต่อเนื่องก็เท่าภาษีประชาชนซึ่งไปอุ้มการบินไทยไว้เนี่ยสูญเสียไปอย่างต่อเนื่องมูลค่าการตลาดของการบินไทยที่ลดลงจาก 40,000 กว่าล้านใน
อย่างที่เราเห็นกราฟเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
เหลือ 30,000 ล้านเนี่ยแปลว่าเงินของประชาชนซึ่งไปอุ้มการบินไทยไว้เนี่ยในรอบ 3-4 ปีเนี่ยหายไป10,000 กว่าล้านหรือถ้านับเงินที่ขาดทุนเนี่ยหายไป
หมื่นกว่าล้าน
50,000 กว่าล้านในรอบ 4 ปีอย่างนี้เนี่ยผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรผมรู้สึกว่าตอนนี้เราประเทศเรามีมาตรฐานใหม่ว่าการบริหารโครงการของรัฐถ้ามีความผิดพลาดถ้ามีการขาดทุนผู้ที่รับผิดชอบผู้ที่บริหารต้องรับผิดชอบอย่างเช่นโครงการจำนำข้าวใช่ไหมมีการสร้างวาทกรรมว่าโครงการจำนำข้าวขาดทุนนายกต้องรับผิดชอบทั้งคดีอาญาคดีแพ่งอะไรก็ตามแต่ผมคิดว่าถ้าเราจะใช้บรรทัดฐานแบบนี้เนี่ยกรณีการบินไทยที่ขาดทุนถึง
ครับ ครับ
50,000 ล้านในรอบ 4 ปีเนี่ยก็ต้องมีคนรับผิดชอบเหมือนกันว่าใครที่บริหารขาดทุนต้องมีความรับผิดชอบแค่ไหนไม่ใช่แค่พูดว่าเราเสียใจหรือว่าโยนความผิดไปที่สหภาพหรือว่าปัญหาของการบินไทยเนี่ยผู้บริหารรับผิดชอบน้อยไปและตอนนี้กำลังสร้างกระแสทางการเมืองว่ามีปัญหาเพราะสหภาพมีปัญหาเพราะว่าม็อบปิดถนนมีปัญหาเพราะว่า
ครับ
อุตสาหกรรมการบินแข่งขันหนักหน่วงแต่ผู้บริหารการบินไทยในรอบ 4 ปีที่ผ่านมา ยังไม่แสดงความรับผิดชอบเลย ในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดจนองค์กรขาดทุนถึง 50,000 ล้านในรอบ 4 ปี สิ่งที่เรียกว่าความโปร่งใส สิ่งที่เรียกว่าธรรมาภิบาล สิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมในการบริหารงานของการบินไทยคืออะไร
ครับ เพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งในที่นี้คือความเสียหายและความสูญเสียในครั้งนี้จะต้องมีผู้มารับผิดชอบนะครับขณะที่อีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ทางด้านของ
ครับ ครับ
รัฐบาลชุดนี้เขาบอกว่าเขายืนยันว่าเขาจะมีการแก้ไขนะครับปรับโครงสร้างมีการยกเลิกต่างๆอาจารย์มองว่าวิธีการแก้ไขนั้น
ครับ
วิธีมันมาถูกทางไหมฮะกับการดำเนินงานขณะนี้
ผมคิดว่าต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะครับ อย่างเช่นการ ลดเครื่องบินซึ่งบินไม่ได้ในการบินไทยมีเครื่องบินที่ไม่ได้บินเยอะนะครับ ซึ่งไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร
แล้วเก็บไว้ทำไมฮะ
แล้วเครื่องบินมันเป็นสินทรัพย์ซึ่งมันมีการเสื่อมมูลค่าไปเรื่อยๆ หรือการเปิดเที่ยวบินบางเที่ยวเนี่ยเปิดปุ๊บเดียวเปิดไม่นาน 3-4 เดือนปิดเลย อย่างเช่นเส้นทาง ที่ไปที่ลาวเนี่ยแป๊บเดียวก็ปิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีปัญหาเรื่องการบริหารเหมือนกันที่ทำให้การบินไทยเกิดปัญหาแบบนี้ เพราะทั้งหมดในที่สุดเนี่ย คุณจะอ้างว่าคุณจะปรับโครงสร้างแล้วลดพนักงาน 5,000 คนยังไงก็ตามแต่เนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรับผิดชอบของผู้บริหารเนี่ย good governance เนี่ยคุณจะจัดการยังไงการบินไทยมีด้านซึ่งเป็น อุ้มโดยกระทรวงการคลัง ซึ่งมาจากภาษีประชาชนทั้งประเทศ ต้องตอบกับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ ควักเงินเสียภาษี ให้การบินไทยให้ได้ว่าเงินที่สูญเสียไปเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบกับประชาชน ในด้านที่การบินไทยเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ คุณต้องรับผิดชอบกับผู้ถือหุ้นให้ได้ว่าหุ้นการบินไทยซึ่งเคยอยู่ 40 บาทต่อปี40 บาทต่อหุ้นเนี่ยนะครับผ่านมา
ครับ
4 ปีอยู่ที่หุ้นละ 10 บาทนะครับ
หุ้นมันตกลงมาเยอะเนี่ยนะ
40 บาทเหลือ 10บาทเนี่ยคุณจะตอบคำถามกับผู้ถือหุ้นได้ยังไง
ครับครับ
ความไม่โปร่งใสการไม่มี good governance การไม่มีธรรมาภิบาลในการบริหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีคนรับผิดชอบในการบินไทย
อืม
แล้วคุณอย่าปัดว่าพนักงานผิดแล้วไปไล่พนักงานออก
ครับ
อย่าเป็นผู้บริหารต้องมีความกล้าหาญทางจริยธรรมในการบริหารองค์กร
เร่งปรับปรุงโครงสร้างซะนะครับแล้วก็หวังว่าจะในที่สุดแล้วกลับมาทำกำไรได้ให้สมกับความภาคภูมิใจที่ว่าเป็นสายการบินแห่งชาติของเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ หรือไม่ก็ คืออาจจะต้องยกเลิกการเป็นสายการบินแห่งชาติไปถ้าขาดทุน 50,000 ล้านขนาดนี้
ครับเอาละครับขอบคุณอาจารย์ศิโรตม์ครับ